เปิดบ้านเก่าต้อมรชนีกรแต่งสามเดือนหอบลูกหนี เคยเป็นเจ้าหญิงหนีกรงทอง ยี่สิบ ไร่ เปิดบ้านเก่าต้อมรชนีกรหอบลูกหนีกลับไทยหลังแต่งเศรษฐีแค่สามเดือน หลังผ่านมรสุมรักสองครั้ง ต้อมรชนีกรดาราสาวมาเปิดใจในรายการ ความรักครั้งที่สอง ตัดสินใจย้ายไปอยู่อเมริกากับสามี ฝ่ายชายรักมากหึงมากหวงมาก กับพ่อหรือพี่ชายฝาแฝดก็คุยด้วยไม่ได้ ใช้ชีวิตราวเจ้าหญิง อยากได้อะไรได้ อยากได้แหวนเพชรได้ แต่ต้องไปด้วยกันห้ามไปไหนห่วงทุกเรื่อง สามีต้องไปด้วย จนมีลูกเราจะกลับเมืองไทย เขาพูดถึงขนาดไปเป็นดาราแก่ๆ ใครจะไปดู จะมีปัญญาเลี้ยงลูกได้ยังไง เขาหึงกระทั่งลูก เพราะเลี้ยงลูกไม่มีเวลาให้เขา จนสุดท้ายวันหนึ่งลูกวิ่งไปที่ระเบียง ยืนเกาะอยากออกไปข้างนอก เราก็คิดว่าจะปล่อยลูกโตไปเป็นแบบนี้หรอ เขาไม่ให้ลูกไปไหนเลย แต่เขาก็รักลูก ทำอะไรให้ทุกอย่าง จนฟางสุดท้ายวางแผนพาลูกหนีกลับเมืองไทย จนมาเจอสามีคนปัจจุบันคบมาเจ็ดปีแล้ว เราต้องให้ลูกมาอันดับหนึ่ง ถ้าอะไรไม่ดีกับลูกก็จะจบ รักที่ผ่านมาเป็นบทเรียนครอบครัว ปัจจุบันตอนนี้ลูกๆก็เริ่มโตกันหมดแล้ว โดยตอนนี้ลูกสาวน้องวีวีและลูกชายน้องวิน คุณแม่ห้ามลูกมีแฟนจนกว่าจะเรียนจบจริงหรือไม่จริง พี่ต้อมก็บอกเลยว่าไม่จริง และเล่าว่า คือนางมาขออนุญาตแล้ว เขาบอกมีคนมาขอคบเขาเป็นแฟน แม่ให้คบไหม ถ้าให้คบก็คบ แต่ถ้าแม่ไม่ให้คบหนูก็ไม่คบ เราก็เลยมีความรู้สึกแบบว่า เฮ้ย เขามาขอแล้วอะ ก็เลยอยากคบก็คบ แต่ก็มีข้อตกลงกันคือการเรียนจะต้องไม่ตก ต้องไม่มีอะไรปิดบังแม่ บอกกับแม่ทุกเรื่อง ห้ามเดินจับมือ ห้ามเดินกอดเอว แถมหน้าตาครบเครื่ององค์ประกอบเป็นนางเอกได้ไม่ยาก สมควรแล้วที่คุณแม่จะห่วงน้องวีวีเป็นพิเศษ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีแฟนหรือคิดจะแต่งงาน ขออยู่กับลูกๆไปก่อน เดี๋ยวความรักก็คงเข้ามาเอง